อันทา อภิวาท
จังหวัดร้อยเอ็ด จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรม บ่มเพาะเยาวชนคนดีสู่สังคม อำเภอทุ่งเขาหลวง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านเทิดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด นายสุวัฒน์ เข็มธนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายกิติภูมิ อุทสาร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง นายสำริดสันเต ประธานศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษาอำเภอทุ่งเขาหลวง คณะผู้บริหาร ครู หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และเยาวชน นักเรียนเข้าร่วม โครงการนี้จัดโดยศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษาอำเภอทุ่งเขาหลวง ร่วมกับเครือข่าย สิบหก โรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ป สี่ ถึง ป หก จำนวน สามร้อยห้าสิบสอง คน และคณะครูผู้ควบคุม ห้าสิบสาม คน รวม สี่ร้อยห้า คน นำหลักคุณธรรมจริยธรรม ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งได้รับการอุปถัมภ์จากพระเดชพระคุณพระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์เจ้าคุณต้อมวัดท่าสะแบง สนับสนุนอาหารกลางวัน อาหารว่าง น้ำดื่ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวชื่นชมทุกภาคส่วนที่ร่วมมือจัดโครงการ ซึ่งช่วยพัฒนาจิตใจเยาวชน ตามหลักพระพุทธศาสนา ให้รู้จักควบคุมตนเอง ลดละเลิกสิ่งไม่ดี และปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม พร้อมปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีของไทย เพื่อเติบโตเป็นคนดีมีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญของประเทศ พร้อมขอบคุณพระเดชพระคุณ พระราชวัชราวิทยาคม และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้โครงการสำเร็จ และเกิดประโยชน์แก่เด็กและเยาวชน